เฮ้ย คนที่ดูคลิปนี้อยู่นะกำลังมองหาร้านเติม Robux สุดคุ้มอยู่ใช่ไหม ถ้าใช่แล้วก็ งั้นดูนี่เลย Crystal shop ร้านเติม Robux rate สุดคุ้ม ไม่ได้มีดีแค่เติม Robux แต่ยังมีบริการซื้อผล game pass แล้วก็เพชรในแบบ All Star นอกจากนั้นยังมีระบบการขาย ID เกม และเมื่อสะสมยอดซื้อครบ 500 บาท สามารถรับตั๋วสุ่มรางวัลฟรีไปเลย ทางร้านครับมีทั้งเพจ Facebook ครับสำหรับใครที่เติมบนเว็บไม่เป็นนะผม แต่ว่าใครที่เติมบนเว็บได้เนี่ย แล้วเติมจนครบ 500 นะครับ ก็จะได้ตั๋วสุ่มฟรีไปเลย สามารถเข้ามาเติมกันได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ เติมเยอะมีสิทธิ์เยอะนะจ๊ะ เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้เราอยู่กันใน map Anime Ultimate นะครับคุณผู้ชม map นี้เลยนะครับคร่าวๆเนี่ยจะเหมือน map Anime Cross ไม่ใช่สิ มันจะเหมือน Anime Battle Arena นะครับคุณผู้ชม แต่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่อัปเกรดภาพสวยแบบตีบวก10อะคุณผู้ชมเพราะว่าภาพแม่งสวยมาก โอ้น่าโหลดคุณจะอึ้งทำไมวะเนี่ย เปิดเสียงเพลงในเกมก่อน โอเคกด play ไปเลยนี่ครับ มันจะมีแบบหลายโหมดเลยนะครับคุณผู้ชม มี beginner อะไรก็ไม่รู้เนี่ย 1v1 AFK World ยังไม่มา แล้วก็มีโหมด play นะครับผม โอ้ มาถึงกูได้เป็นโกคูเลยเหรอ เฮ้ย เกมจบแล้วเหรอ มาถึง มาจะได้เล่นเลย จริงๆก็เปลี่ยนตัวได้นะครับคุณผู้ชม ผมเคยเล่นมาละ ผมชอบลูฟี่มากสุดแล้วครับ เพราะว่าลูฟี่แม่งเล่นง่าย จริงมันก็เล่นง่ายกับทุกตัวแหละ ดูตัวละครนะครับคุณผู้ชมมีเยอะมากนะครับ เอาลูฟี่ก่อนแล้วก็แบบมีหลายเรื่องด้วยครับตัวละครของ map แบบนี้นะฮะเดี๋ยวเมื่อไหร่เกมมันจะเริ่มเนี่ยทำไมมันขึ้นไอคนนี้ชนะนานจังเลยวะ แล้วเกมไม่เริ่มสักทีวะเนี่ยปกติมันควรจะต้องเริ่มได้แล้วเฮ้ยผมว่าเขาน่าจะค้างว่ะครับ เฮ้ยผมว่าเซิร์ฟนี้จะ bug ว่ะอะไรวะเนี่ยเข้าเซิร์ฟแรกมาก็ bug แล้ว โหแอสตาทำไมเขาใช้แอสตากันเยอะจังเลยคุณผู้ชม แม่งเอ้ยเข้าเซิร์ฟแรกก็ bug แล้วเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่า โอเคมาแล้วนี่ไงเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วฮะ เอา map ไหนดีมี map ให้เลือกเยอะมากครับเอาดีกัน Sport Festival งานกีฬาโรงเรียนนะครับของจากเรื่องMy Hero Academia โอเคเริ่มกันแล้วพี่ฟอร์ทำไมมีกูอยู่คนเดียวอ๋อนั่นไงนั่นไงคนอื่นเริ่มตามมาแล้วครับ เดี๋ยวเซิร์ฟนี้มีกี่คนวะเนี่ย ก็มีคนเยอะนะทำไมตอนเล่นเหลือกัน2คนน่ะ แล้วที่เหลือหายไปหมดนะครับคุณผู้ชม ไม่นะ อ๋อเขาเริ่มเข้าตามกันมาแล้วครับ ไม่อาซึนะมายังไงแล้วทำไมเหลือกัน2คนวะเนี่ย โอ้ shit โอ้คิริโตะ โอ้ นี่แน่คิริโตะเจอกูโอ้ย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  ทำไมเหลือกัน2คนน่ะ ทำไมกูเข้าเจอแต่เซิร์ฟ bug วะเนี่ย นี่แน่ คริสตัล เฮ้ยเฮ้ยคิริโตะ Gatling ลูฟี่โกตัว skill Gatling นี่นะครับ Gatling แม่งโกมากเดี๋ยวตอนมาเปิดเกียร์2ได้แล้วคุณผู้ชมจะโกมากเลยอะลูฟี่อะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยผมจะตายผมจะตาย เฮ้ย เอ้า bug อีก โอ้ shit คุณผู้ชม ไม่ กู bug โอ้แต่ละเซิร์ฟ วีเตอร์กูยอมแพ้มึงก็ได้ มึงชนะไปเลยเพื่อน เออมึงจะชนะไปเลย เพราะว่ากู bug เข้าไป เซิร์ฟนี้ไม่มีแต่คน AFK หรือยังไงวะเนี่ย มันจะมีผู้เล่นกี่คนวะคุณผู้ชมเซิร์ฟนี้ กูเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่าบ้างเนี่ย มา ไหนๆก็เข้ามาเปลี่ยนเซิร์ฟแล้ว ดู game pass ดีกว่าว่ะ อะไรอ่ะ โจโจ้ DLC เฮ้ย รีวาย เฮ้ย ต้องโหดมากแน่ เฮ้ยเดี๋ยวกูซื้อรีวายดีกว่า แต่กูขอไปเติม Robux ก่อนนะ350 Robux ใช่ไหม ก็ในวันนี้นะครับ เรามีผู้สนับสนุนใจดีนะฮะร้าน Crystal Shop ก็ เขาจะสนับสนุน Robux ในการซื้อรีวายของเรานะครับ เดี๋ยวเรากดเติมไปเลย 560 บาทนะครับเขาให้มา ซึ่ง ผมเลือกร้านนี้เพราะว่าคลิปที่แล้วผมก็เติมร้านนี้นะครับ เอา อะไรเนี่ยทำกดไม่ได้ ต้อง เดี๋ยวนะ กดยังไง อ๋อ ต้องใส่จำนวนด้วยใช่ไหมตรงนี้ กดดูรายละเอียด แล้วก็นี่ไง ใส่จำนวน กด1อันครับผม แล้วกดสั่งซื้อทันที โอเค เรียบร้อย ต่อไปนะครับก็จะให้เราใส่รหัสนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่รหัสก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยกูบอกเลย <laughs> พวกมึงแม่งแฮกเข้ารหัสกูแน่นอนคลิปที่แล้วนะครับ รหัสผมแม่งหลุดด้วยเว้ยแต่ผมเปลี่ยนทันแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงคุณผู้ชม ผมขออนุญาตไปใส่รหัสแป๊บ เออนี่ แล้วก็นี้นะครับ นอกจากที่เราจะเติม Robux ได้แล้วเนี่ย คือมันจะมีตรงนี้นะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมกลับมาที่ข้อมูลบัญชีตรงนี้นะครับ เราจะสามารถแลกตั๋วไปสุ่มรางวัลได้เว้ย เออ นี่ผมสามารถแลกตั๋วได้1ใบนะครับ ก็คือ ซื้อของครบ500 บาทนะครับ ก็คือแบบ ยอดสะสมนะครับ ครบ500 บาท จะเติมทีละ10 บาท จนกว่าจะครบ500 ก็ได้นะครับผม ผมจะแลกตั๋วไปสุ่มนะ โอเค แลกตั๋วไป แล้วก็ไปหน้านี่ไงสุ่มของรางวัลนี่ไง นี่ไง นี่ไง ผมอยากได้อันเนี้ย ดาบโยรุอ่ะ ผลมังกรผมมีแล้วอ่ะ สุ่มไปเลย จะได้อะไรเอ่ย ฮะ กูเกลียดเสียงวะ ไม่ใช่ไปดูกูเกลือจังวะคุณผู้ชม ใครได้อื่นที่ไม่เกลือเท่ากูก็มาสุ่มกันได้นะครับ แต่อันนี้กูเกลือเกลือมาก โอเค ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเราเติม รีไว DLC แล้วก็รู้สึกโหดขึ้นมา ผมเติมมา 2,000 กว่า Robux นะครับคุณผู้ชม จัดไป รีไว DLC ต้องโหดแน่นอนเลย กูจะเจอเซิร์ฟที่มีคนอื่นเขาเล่นกันไหมเนี่ย แต่ละเซิร์ฟมันก็ bug ทั้งนั้นเลย โอเค เข้าเซิร์ฟนี้มา เหมือนเขากำลังเล่นกันอยู่นะครับ อีก2นาทีไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปเอารีวายแป๊บ เดี๋ยวโหกูซื้อรีวายมาไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่านะ คือเห็นแบบน่าจะโหดดีนะครับ เพราะว่าตั้ง350 Robux เลยนะเว้ย ถ้าเป็นเซตอื่นนะครับ มันจะมีแบบหลายตัวผสมกันนะครับ ผมคิดว่าน่าจะไม่โหด แต่รีวายตัวเดียวมันถือว่าแพงนะเว้ย 350 Robux เนี่ย แล้วก็เขาอัปเดตตัวใหม่มานี่ว่า โนเอลซิว่ากับหัวหน้ายามิ ไหนรีวายกูอยู่ตรงไหนเนี่ย นี่ไง รีวายอัคแมน อีควิก โอ้ยกำลังโหลดมาแล้วโอ้โห หล่อสมชื่อจริงๆหล่อเหมือนกูเลยรีวายโอ้ถ้าเดินแม่งเฟี้ยวแบบหน่วยสำรวจนะครับยังไม่เคยใช้ skill เลย ตรงนี้ไม่มีขาย skin ด้วยดูดิมี skin ของรีวายบ้างปะวะ ไม่น่าจะมีนะครับคุณผู้ชม อะไร skin The Flash อะ อะไรเนี่ย skin โกคู Supreme ว่ะโอเค นี่ขายอะไรครับ อ๋อ training room โอเคโหมดฝึกใช่ไหม มา เฮ้ย skill E ปล่อยสลิงครับผม โอเค เฮ้ยอย่างนี้ก็โกงดิปล่อยได้รัวๆเลยปะเนี่ย เหมือนปล่อยได้รัวๆเลยนะครับคุณผู้ชมถ้าเรามีที่เกาะ เฮ้ย อย่างนี้ก็โกงนี่ว่า skill แรก Right Grapple คืออะไรอ่ะ เอาแป๊บนึง รีวายกู bug กับลูก อะไรอะ skill หนึ่ง ไม่รู้ครับคุณผู้ชม skill หนึ่งคืออะไรเนี่ยกดแล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับหรือว่าเราต้องกดยิงสลิงแล้วกด skill หนึ่งหรือเปล่า มันเหมือนจะเป็นแบบปล่อยสลิงข้างซ้ายข้างขวาอย่างเงี้ยเหรอ แต่มันก็ปล่อยจากข้างขวาเลยนะไม่รู้ครับไม่รู้ใช้ยังไง skill 3 Slasher เอ้ยเกมจบแล้วโอเค ยังรอ skill ไม่หมดเลยอะ ยังไม่รู้เลยสอง skill แรกมันทำยังไงนะครับบอสเหรอบอส incoming โหมดบอสว่ะมีหลายโหมดเลยนะครับแบบฆ่าไททันนี่เหรอ นั่นคือบอสใช่ไหมใครเป็นบอสป่ะน่ะเป็นผู้เล่นเหรอคุณผู้ชม เพนคือต้องร่วมกันสู้เว้ยก็เหมือนการสู้กับไททันงี้เหรอ มากูจัดการเองอยู่ไหนวะเพนจัดการมัน นี่แน่โอ๊ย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 ผมจะตายเดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อน skill 4อย่างเรา skill 4จังเลย instant kill เป็นยังไงอ่ะโอ้ฟันรัวๆงี้เหรอเหมือนตอนที่ฟันไททันลิงนะครับ shit รู้แล้วคุณผู้ชมวิธีการปล่อยสลิงซ้ายคือการกดตัว Q นะครับใช่ไหมนะสลิงขวาคือกดตัว E Q กับ E เป็นการปล่อยสลิงซ้ายกับขวานะครับคุณผู้ชมผมรู้แล้ว ส่วน1กับ2นี่ไม่รู้อะไรเหมือนกันนะครับเฮ้ยของเรา skill ultimate กด5คือการเปลี่ยนโหมดเอ้า นี่เหรอ Let it live นี่คืออะไรครับคุณผู้ชม คือเหมือนมีแสงอะไรไม่รู้มาจากตัวนะครับน่าเป็น skill แรงขึ้นหรือเปล่า โอ้ยแหลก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 มากโอ้ยโอ้ยตัวกู bug เลย โอ้โห skill ใครวะเนี่ย ขอลอง skill เถอะโอ้โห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 รีวายฟันยังเถื่อนโอ้เดี๋ยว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  โอ้เมื่อกี้ฟันยังเถื่อนเลยครับคุณผู้ชม เห็นไหมแบบรัวๆเลยครับฟันโคตรเถื่อนรีวายมันโคตรดุโอเคเราฆ่าบอสชนะแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองไปเล่นโหมดแบบธรรมดาดูนะครับแบบที่สู้กับคนอื่นนะครับ free for all อะไรพวกนี้นะ โอ้ จบตอนนี้ได้เงินมา50,000เลยเหรอคุณผู้ชมแบบ40,000กว่าเลยเหรอมีเงิน40,000เลยครับ ซื้อตัวอะไรไหมเนี่ย ตัวแต่ตัวมันก็โอ้แสนกว่าไม่แพงนะครับแบบนี่แป๊บเดียวก็ได้ตัวละครแล้ว เอ้ยนี่ไงคุณผู้ชม เข้าเซิร์ฟที่เขาเล่นกันอยู่พอดีเลยครับ เป็นโหมดเอาชีวิตนะครับรอดเอาชีวิตรอดไม่ใช่เอาชีวิตนะครับรอดอุ้ย เอ้าเดี๋ยวทำไมตัวกูไม่มี skill เลยเนี่ย What the กู bug ใช่ไหมเนี่ยเข้ามาแบบไม่มี skill ครับ มึงฆ่ากูเลยก็ได้เหมือนแบบผมเข้ามาตอนที่เขาเล่นพอดีนะครับมันเลย bug ฆ่ากูเลยแต่มึงจะฆ่ากูตายหรือเปล่าเพราะว่ากูไม่มีเลือดกู set character ให้ก็ได้อะ โอเคมีเลือดแล้วครับ โอ้ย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  เฮ้ยม็อบไซโคเหรอม็อบอะไรอะม็อบ physical ใช่ไหม <laughs> กูเรียกชื่อมั่วเลย นี่เนี่ยอุ้ยมาสู้ยากอะคุณผู้ชมรีวายอะ เข้าไปชิดยังไงวะเนี่ย มาสู้ยากเหมือนกันนะครับเนี่ยรีวาย โอ้ยคนอื่นเขาก็เร็วกันแล้วอะ รีวายไม่คนธรรมดาไม่คนอื่นไม่มีพลังพิเศษ รีวายไม่แค่คนธรรมดาคุณผู้ชม ไม่กูต้องหนี หรือว่ารีวายมันเอาไม่หนีวะ <laughs> เอามีเครื่องยิงสลิงกับมันเร็วมากคือดิเครื่องขยายสามมิตินะครับแม่งเร็วจัดๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปกด skill นะครับ skill 4ของผมผมเปิดโหมดแล้ว skill 4มันผมจะโกงมาก โอ้แต่เขากำลังอะไรกันอยู่วะเนี่ย วันนี้แหละ นี่แหละไม่โดนโดนไหมเนี่ย ฮะทำไมมัน skill โอเคกูว่ากูไม่ได้ skill ละกูตายก่อน โอ้โหแม่งโดนอันนี้เว้ย เรื่องผมลืมชื่อเรื่องว่ะ <laughs> เดี๋ยวผมดูแล้วนะครับเนี่ยมารโอ้โหปีศาจในตัวมันตื่น นี่แน่ผมขอฆ่าคนได้ละจะฆ่าคนได้ละ รีวายต้องฆ่าคนได้ไททันนายยังฆ่าได้เลยรีวาย รีวายฆ่าคนได้แล้วครับคุณผู้ชม แม่ฆ่าไททันอย่างง่ายฆ่าคนนี่ลำบากเหลือเกิน รีวายฆ่าคนได้อีกแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> กูหนีก่อนแป๊บนึงกูต้องหนี จริงๆให้รีวายเล่นเป็นน่าจะโหดพอตัวเลยนะครับเพราะว่าแม่งเร็วแต่ skill มันน้อยเด็ประเด็นอะหรือกูเล่นกากด้วย นี่แหละดี เฮ้ยแปลงร่างก่อนจะตายจะตาย จะตายหนี ขอให้เลือดมันฮิวก่อน อย่าตามมานะ ขอเลือดฮิวก่อนเดี๋ยวจะแปลงร่างแล้วเข้าไปสู้นะครับคุณผู้ชมใช้โหมดเข้าไปสู้เดี๋ยวเลือดประมาณครึ่งนึงก่อนนะครับ ให้พวกนั้นสู้กันไปก่อนเว้ยเราจะกดโหมด ultimate ของเราทีเดียว เราก็จะเข้าไปจัดการที่หลังนะครับมันเป็นสูตร เฮ้ยเหลือคนนั้นคนเดียวแล้วครับมีใครอีกไหม มากูโอ้โหโอ้เช็ดเช็ดเช็ด มึงอัดหินใส่กูเลย มาเปิดเปลี่ยนร่างละ พร้อมสู้เอ้ยร่างคนนั้นหมดแล้วครับ มาดิก็มาดิ โอ้ยเช็ดคุณผู้ชม อย่าหนีดิ เฮ้ยแม่งหนีอ่ะกูสู้ไม่ได้เลยอ่ะ เข้ามาเข้ามาใกล้ๆนี้ มาใกล้มือพี่มานี่แหละนี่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 โดนหรือเปล่าวะ โดนบ้างไหมเนี่ย เหมือนจะโดน เออเหมือนกูโดน แล้วทำไมรู้สึกว่าเลือดมันเต็มใหม่แล้ววะคุณผู้ชมไอ้คนเนี้ย เฮ้ยรีไวถ้าฟันโดนก็แรงเหมือนกันนะครับเนี่ย ผมยิงสลิงไปติดตัวมาเลยได้หรือเปล่าวะโอ้ยโอ้ยโดนหินอะหินแม่งน่ารำคาญที่ไหนเลยเออได้อยู่ เป็นการต่อสู้ที่ยาวนานมากได้อยู่ได้อยู่ มาสเต็ป กดสลิงรัวๆเฮ้ยผมยังไม่ตายโอเคตายแล้วกูแพ้ก็ได้ งั้นมาที่สองก็ได้วะ เราชนะไปเลยไอหัวเห็ดโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงประมาณนี้ใครนะครับที่อยากมาเล่นก็มาเล่นกันได้นะครับคุณผู้ชมก็ ผมจะทิ้งลิงก์แบบที่ใต้ล่างคลิปนี้ครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปหน้าอยากดูอะไรกันก็คอมเมนต์มาที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชม หรือใครชอบตัวละครตัวไหนนะครับในแบบนี้ก็คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย see you again later.